โอเคครับผม วันนี้ฤกษ์งามยามดีครับ เอาเสื้อมาแจก FC ครับผม นี่ อันนี้คือว่าจะแจกให้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เลยยังไม่มีโอกาส วันนี้ก็เลยทำมาแจกให้คนละตัวครับผม
ครับเนี่ย เสื้ออะไรครับ
นี่ครับ นี่ครูบีทครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
โอ้โห เสื้อไร่พันธุ์ดีกับเสื้อวัยรุ่น 1000 เมตรครับ
โอ้ ผมดูอนาคตผมแล้วเนี่ย
นี่
ถ้าผมได้เสื้อตัวนี้ ผมไม่น่าจะได้นอนอยู่บ้านนี้
ได้ทำงานแน่นอน โอ้โห
ต้องไปตึกปลา
อันนี้
โอ้ ขอบคุณ
ของแม่อองกับพ่อจักร
คือว่าเสื้อฟรี
ฮะ ให้ไว้ใส่ อ่ะ ใส่โชว์ดิ ใส่โชว์หน่อย ใส่โชว์หน่อย
เสื้อพันธุ์ดี
โอ้ย รถพัน
นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าจะมีโลโก้เพจวัยรุ่น 1000 เมตรนะครับ
โอเคครับ
ด้านหลังก็จะเป็นไร่พันธุ์ดี
1000 เมตรนะครับ
ผมจะใส่นอนเลยครับวันนี้
ผมจะใส่ไปหว่านแห
ใส่หว่านแหนะฮะ
นี่ครับ
เนี่ยไข่มดแดงคือเขา
เดี๋ยวจะมีแมตช์กระชับมิตรอยู่นะครับ
แมตช์กระชับมิตรนะ
ใส่อันนี้ตึกแหเลยครับ
เป็นไงนะครับ
ดูครับ นี่ สีเขียวเหนียวซับ
สีเขียวเหนียวซับนะครับ
โอเค
ได้มาแล้ว ข้างหลัง ข้างหลังครับ
ดูข้างหลังหน่อย โอ้โห ฝากติดตามด้วยนะครับ ไร่พันธุ์ดีครับ เพจไร่พันธุ์ดี แล้วก็ทางยูทูบ
ฮะ อยู่เฮียนปะ
เสื้อนี้ไปหว่านแหก็ได้นะครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเค
เพจวัยรุ่น 1000 เมตรนะครับ แล้วก็ไร่พันธุ์ดีนะครับ
นี่ครับ
ให้ได้พันธุ์งามๆนะครับ
แจ๋ว
โอเคครับ
เดี๋ยววันไหนไปลงปลาเนี่ยใส่ทุกคนเลยเนี่ย เดี๋ยวปึ๊ด
เดี๋ยวให้ทีมงานอีกสามสี่ตัวมั้ง
โอเค
โอเคครับ เจอกันครับผม
มาลวดบอกหน่อยมา เออ ลงแหเลย
เออ